การต่อมา พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวัน ป่ามะม่วง ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์เคยประทับพักแรมเมื่อแรกออกบรรพชา บรรดาเจ้าชายศากยะห้าพระองค์คือ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายอานนท์ เจ้าชายพคุ เจ้าชายกิมพิละ และฝ่ายโกริยวงศ์คือเจ้าชายเทวทัต พร้อมด้วยช่างตัดผมอุบาลีอีกหนึ่งคน ได้พากันเดินทางมาเข้าเฝ้า เพื่อทูลขอบวช พระพุทธองค์ จึงประทานการบรรพชาให้อุบาลีช่างตัดผมก่อน และเจ้าชายทั้งหกพระองค์ตามลำดับ หลังจากออกบวชเป็นพระภิกษุแล้วไม่นาน พระอุบาลี พระภัททิยะ พระอนุรุทธะ พระภคุ พระกิมพิละ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอานนท์หลังจากบวชแล้วได้รับฟังโอวาทจากพระปุณณมันตานีบุตร ได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนพระเทวทัตเท่านั้นได้เพียงฤทธิปุถุชน คือสามารถแสดงฤทธิ์อันเป็นโลกิยะเท่านั้น ต่อมาเหล่าพระสงฆ์ได้ขอให้พระอานนท์รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก
ท่านอานนท์ พวกเราได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่าท่านนั้นเหมาะสมที่จะเป็นพุทธอุปถาก ไม่ทราบว่าท่านจะเห็นเป็นประการใด
ข้าแต่องค์พระบรมศาสดา ข้าพระองค์พร้อมที่จะถวายการอุปถาก แต่ข้าพระองค์ใคร่ขอพร8ประการพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วอานนท์เธอจงขอเถิด
พร8ประการที่ข้าพระองค์กราบทูลขอคือ 1. พระพุทธองค์อย่าประทานจีวรอย่างดีแก่ข้าพระองค์ 2. อย่าประทานอาหารบิณฑบาตอย่างดีแก่ข้าพระองค์ 3. อย่าให้ข้าพระองค์อยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระพุทธองค์ 4. อย่าพาข้าพระองค์ไปในที่นิมนต์ 5. ต้องเสด็จไปในที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ 6. ต้องประทานอนุญาตให้ข้าพระองค์นำคนที่มาแต่ไกลเข้าเฝ้าได้ทันที 7. ต้องประทานอนุญาตให้ข้าพระองค์ทูลถามข้อสงสัยได้ตลอดเวลา 8. ถ้าพระพุทธองค์ไปแสดงธรรมที่ไหน ก็ขอทรงโปรดแสดงให้ข้าพระองค์ฟังด้วยพระพุทธเจ้าข้า
ถูกต้องแล้วอานนท์ เราให้พรนั้นแก่เธอ
เราเป็นกษัตริย์ออกบวช ทำไมนะผู้คนที่ได้ไปกราบไหว้เคารพเลื่อมใสพระสาวกองค์อื่นๆกันหมดเนี่ย อ๋อยังมีเจ้าชายอาชาติศัตรูโอรสของพระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ยังทรงพระเยาว์ไม่รู้คุณรู้โทษ เราต้องไปแสดงฤทธิ์ให้เห็นเจ้าชายจะได้เลื่อมใส ทีนี้ละเราอยากได้อะไร พระองค์ก็จะหามามอบให้เราทั้งนั้น <laughs>
ท่านเป็นใคร ท่านต้องการอะไรอย่ามาทำร้ายเราเลย ทหาร
หยุดก่อนเจ้าชายอาชาติศัตรู อย่าได้ตกพระทัยไปเลย
ท่านรู้จักเราได้ยังไง
เจ้าชาย จงดูเรา
ฮะ นี่ท่าน
เราคือพระเทวทัต เราไม่ได้ประสงค์ร้ายแต่เรามาเพื่อช่วยเหลือพระองค์
ช่วยเหลือเหรอช่วยเหลือเราเรื่องอะไรอ่ะ
เอาเถอะเมื่อถึงเวลาพระองค์ก็จะรู้เอง ตอนนี้เราขอลาพระองค์ไปก่อนละ
เดี๋ยวก่อน
เราแสดงฤทธิ์จนเจ้าชายอาชาติศัตรูเคารพเลื่อมใส มอบสิ่งของให้เราทุกอย่างตามแต่จะปรารถนา ผู้จะได้ปกครองพระสงฆ์ทั้งหลายสมควรจะเป็นตัวเราพระเทวทัตนี่เอง พระพุทธองค์ เวลานี้พระองค์ทรงมีพระชนมากควรจะได้พักผ่อนแล้ว ข้าพระองค์จะขอรับภาระปกครองพระสงฆ์เอง ขอพระองค์ทรงมอบพระสาวกมา และประกาศให้ทราบทั่วกัน ข้าพระองค์จะช่วยสั่งสอนแทนสืบต่อไป